โหรหลวงพยากรณ์พระโคเสี่ยงทาย กินน้ำ หญ้า เหล้า น้ำท่าบริบูรณ์ เศรษฐกิจรุ่งเรือง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เมื่อเวลา 8:27 น.วันที่ 10 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พุทธศักราช 2567 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในการนี้รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้อ่านกราบบังคมทูลความว่า โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่าพระยาแรกนาตั้งสัตยาธิฐานหยิบผ้านุ่งหยิบผ้าได้5 ผืนพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยงประกอบไปด้วยของกิน7สิ่งโดยปีนี้พระโคกินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควรพร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารทักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีกินเหล้าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง เปิดประวัติวันพืชมงคล 2567 10 พฤษภาคม 2567 พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประเพณีโบราณ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ คำทำนายเสี่ยงทาย ความหมาย คำทำนายพระโคเสี่ยงทายของกิน7สิ่ง เสี่ยงทายผ้านุ่งแต่งกาย พยากรณ์ความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ประเพณีโบราณที่ชาวไทยควรรู้สำหรับวันพืชมงคล เป็นพระราชพิธีเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ ระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกร โดยประกอบด้วย2พิธีกรรมที่ทำร่วมกันคือ 1. พิธีพืชมงคล เป็นพิธีทำขวัญเมล็ดพืชต่างๆ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ปราศจากโรคภัย และให้อุดมสมบูรณ์เจริญงอกงาม 2. พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพิธีเริ่มต้นการไถนาเพื่อหว่านเมล็ดข้าว เพื่อให้เป็นสัญญาณว่าฤดูกาลแห่งการทำนาและเพาะปลูกได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งในปีนี้พ.ศ. 2567 วันพืชมงคล หรือวันพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 โดยแต่ละปีจะไม่ตรงกัน เนื่องจากสำนักพระราชวังเป็นผู้กำหนดวันตามฤกษ์ยามปฏิทินหลวง เป็นระยะเวลาเหมาะสมแก่การเริ่มต้นการทำนาของปีนั้นๆสำหรับประวัติพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกัน 1. พระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์อย่างหนึ่ง ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม 2. พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีสนามหลวง พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญมีมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งในสมัยกรุงสุโขทัยนั้น พระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเอง แต่เป็นเพียงเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีเท่านั้น ครั้งถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ไม่ได้เสด็จไปเป็นองค์ประธานเหมือนกับสมัยกรุงสุโขทัย และจะทรงจำศีลเงียบ3 วัน แต่จะมอบอาญาสิทธิ์ให้เจ้าพระยาจันทกุมารเป็นผู้แทนพระองค์ โดยทรงทำเหมือนอย่างออกอำนาจจากกษัตริย์ ซึ่งวิธีนี้ได้ใช้ตลอดมาถึงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการประกอบพระราชพิธีนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 แต่ผู้ทำการแรกนาเปลี่ยนเป็นเจ้าพระยาพลเทพ คู่กันกับการยืนชิงช้า แต่พอถึงรัชกาลที่ 3 ให้ถือว่าผู้ใดยืนชิงช้า ผู้นั้นเป็นผู้แรกนา ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดมีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆ ทุกพิธี ดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีขึ้นแต่บัดนั้นมา โดยได้จัดรวมกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ความมุ่งหมายอันเป็นมูลเหตุให้เกิดมีพระราชพิธีนี้ขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชาธิบายไว้ในพระราชนิพนธ์เรื่องพระราชพิธี 12 เดือนว่า การแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดินเป็นธรรมเนียมนิยมมีมาแต่โบราณเช่นในเมืองจีน 4,000 ปีล่วงมาแล้วพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงไถนาเองเป็นคราวแรกพระมเหสีเลี้ยงตัวไหมส่วนจดหมายเรื่องราวอันใดในประเทศสยามนี้ที่มีปรากฏอยู่ในการแรกนานี้ก็มีอยู่เสมอเป็นนิจไม่มีเวลาว่างเว้นด้วยการซึ่งผู้นั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดินลงมือทำเองเช่นนี้ก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎรชักนำให้มีใจมันในการที่จะทำนาเพราะเป็นสิ่งสำคัญที่จะอาศัยเลี้ยงชีวิตทั่วหน้าเป็นต้นเหตุของความตั้งมั่นและความเจริญไพบูลย์แห่งพระนครทั้งปวงแต่การซึ่งมีพิธีเจือปนต่างๆไม่เป็นแต่ลงมือไถนาเป็นตัวอย่างเหมือนอย่างชาวนาทั้งปวงลงมือไถนาของตนตามปกติก็ด้วยความหวาดหวั่นต่ออันตรายคือน้ำฝนน้ำท่ามากไปน้อยไปด้วงเพลี้ยและสัตว์ต่างๆจะบังเกิดเป็นเหตุอันตรายไม่ให้ได้ประโยชน์เต็มภาคภูมิและมีความปรารถนาที่จะให้ได้ประโยชน์เต็มภาคภูมิเป็นกำลังจึงต้องหาทางที่จะแก้ไขและหาทางที่จะอุดหนุนและที่จะเสี่ยงทายให้รู้ล่วงหน้าจะได้เป็นที่มั่นอกมั่นใจโดยอาศัยคำอธิษฐานเอาความสัตย์เป็นที่ตั้งบ้างทำการซึ่งไม่มีโทษนับว่าเป็นสวัสดิมงคลตามซึ่งมาในพระพุทธศาสนาบ้างบูชาเซ่นสรวงตามที่มาทางไสยศาสตร์บ้างให้เป็นการช่วยแรงและเป็นที่มั่นใจตามความปรารถนาของมนุษย์ซึ่งคิดไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ